สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม ปีใหม่แล้วทุกคนเตรียมเดินทางไปเที่ยวไหนกันสำหรับวันหยุดยาวขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับผมใกล้เข้ามาถึงปีใหม่แล้วนะ มาเจอนะครับผมไม้ปราบเซียนอีกหนึ่งชนิดเลยนะครับผมสำหรับเอื้องไม้เท้าฤาษี นะครับผมไม้เท้าฤาษีนะครับผมเวเนี่ยเขาจะมีอัตลักษณ์ที่เป็นส่วนตัวของเขาเนี่ยครับผมคล้ายๆไม้เท้าฤาษีอันนี้เป็นกอนะฮะเนี่ย นี่เป็นกอ หมดโต๊ะเนี่ยหนึ่งกิโลนะครับผมอันนี้ผมถ่ายให้ดูแบบหนึ่งกิโล น้องกำลังแทงช่อดอกนะฮะ เอื้องไม้เท้าฤาษีถือเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ที่หายากนะครับผมถือเป็นหนึ่งในห้าเบญจภาคีนะครับผมสำหรับกล้วยไม้ที่หายากและถือเป็นติดหนึ่งในสามสำหรับกล้วยไม้ที่ปราบเซียนเลี้ยงยากอันนี้เราบอกกันตามตรงนะครับผมแต่คือหายากมากดอกสวยตาดำนะครับผมไม้เท้าฤาษีนะครับผม เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นกอมาสวยเลยนะฮะ วันนี้เราจัดจำหน่ายไม้เท้าฤาษีไม้เท้าหายากนะครับผมกล้วยไม้หายากกิโลละพันห้าร้อยบาทรวมส่งนะครับผมกิโลละพันห้าร้อยบาทรวมส่งนะครับผมท่านใดสนใจกล้วยไม้ป่าแท้ไม้เท้าฤาษีนะครับผมทักมาแอดไลน์มาที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดน้องเคยออกดอกมาแล้วทั้งหมดอันนี้ฝักเก่านะครับผมช่วงกล้วยไม้ป่าเขาออกดอกเขาจะทิ้งใบโล้นแบบนี้ทั้งหมดเลยเห็นไหมฮะ เขาจะทิ้งใบโล้นทั้งหมดแล้วยอดใหม่ก็เริ่มจะแตกขึ้นนะครับผมและช่อดอกเขาก็กำลังจะแตกนะครับผมเนี่ยครับเวลากล้วยไม้ป่าเขาออกดอกนะฮะ ความยูนิคความพิเศษของเขามันก็ไม่เหมือนไม้อ่าไม้นิ้วนะครับผมไม่เหมือนไม้ฟาร์มเนาะมันก็จะแตกต่างกันไปหมดตัวนี้นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับผมเราชั่งตามกิโลเลยเพราะเพราะเป็นไม้ที่ค่อนข้างหายากจะได้มาทีละสี่โลห้าโลเท่านั้นนะครับเวลาผมสั่งไปทีละเยอะๆแต่ก็จะได้มาน้อยนะครับผมใครสนใจกล้วยไม้ป่าแท้ไม้เท้าฤาษีนะครับผมถือเป็นไม้ปราบเซียนที่เลี้ยงยากอันนี้เราบอกตามตรงน้องชอบร่มรำไรนะครับผมไม้ป่าแท้หายากตัวนี้เป็นไม้พืชอิงอาศัยไม้รากอากาศชอบร่มรำไรนะครับผมวัสดุปลูกก็เป็นกาบมะพร้าวสับหรือใส่พวกมอสยีสต์เข้าไปเลยด้วยก็ได้นะครับผมตรงนี้เลยหมดอ่าทั้งโต๊ะนี้ผมขายในจำนวนหนึ่งกิโลนะครับผมเราถ่ายให้ดูแบบจำนวนหนึ่งกิโลได้ประมาณนี้นะครับผมคุณเอาไปปลูกอันนี้คือไม้ใหญ่เป็นกอเลยนะฮะแล้วกำลังออกดอกแล้วกำลังแทงยอดใหม่เห็นไหมฮะแต่เป็นไม้ปราบเซียนนะครับผมอันนี้ผมแจ้งให้ทราบนะครับผมว่าเป็นถือเป็นไม้หนึ่งในสามอ่าชนิดที่ค่อนข้างเลี้ยงยากนะครับผมใครเลี้ยงบางท่านก็เลี้ยงรอดนะครับผมแต่จะค่อนข้างเลี้ยงยากพอสมควรสำหรับไม้เท้าฤาษีนะครับผมหนึ่งกิโลพันห้าร้อยบาทรวมส่งนะครับผมท่านใดสนใจทักแชทแอดไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรากราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราครับสวัสดีครับ